เอาละครับมาดูคู่ที่สองครับต้องบอกว่าคู่นี้เขาเคยเจอมาแล้วหนึ่งครั้งใช่ไหมอ่ะวันนี้น้องชายแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
เด็กใกล้ๆสิงห์มาวินครับ
เคยชกกับเขาเมื่อปีไหน
หลายปีครับ
หลายปีที่แล้วกี่ปอนด์สมัยนั้น
110 กว่าปอนด์ 19
110 ปอนด์ตอนนี้130เลยนะเมื่อเช้ามาเหยียบเป็นไงพอดีไหม
ขาดจุดสองครับ
8.2ซ้อมอยู่สิงห์มาวินนะกี่วันรอบนี้
3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์พอแล้วเราเป็นแชมป์ใช่ไหม หรือว่ายังไงไม่วันนี้ไม่เกี่ยวกับชุมถึงแชมป์ไม่เกี่ยวนะ
จาก
เราเป็นมวยสไตล์
ฝีมือครับ
ฝีมือเราสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆอายุ
63 ครับ 23ครับ
ล่าสุดชกไว้ที่
ธรรมนา
เป็นไงวันนั้น
แพ้พันศักดิ์
แพ้ใคร แล้วก่อนหน้านั้นอีก2 ครั้งอะ
ก็ชนะกับแพ้ด้วย
ก็คือความสามความหลังนี่คือแพ้2 ชนะ 1 130มันใหญ่ไปไหมหรือพอดีหรือว่าต้องคุมต้องอะไรไหม
ชนะหนึ่ง ก็ใหญ่สามารถใหญ่
ใหญ่นะ
ก็มาเนี่ย
คุมตั้งกี่โลต้องสัก4 โลกว่าได้ไหม
3 โลครับ
3 โลกว่านะคู่ชกเขาเป็นยังไงที่เคยชกกันมาเขาประเภท
มวยของ
ของเรานี่ประเภท
ฝีมือ
ฝีมือนะเขาเดินได้วันนี้นะ
ใช่
รูปร่างเนื้อตัวประชายังไม่เห็นมั้ง น่าจะไล่เรียกเขาจะอาจจะ firm นิดนึง
จาก
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
พัทลุงครับ
อ่ะบอกคนพัทลุงเชียร์กันหน่อยชมสร้างวันนี้ครับ
ก็วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแจ้งเกิดแน่นอนครับ
โอเคครับผมมานี่ครับ เป็นไงบ้างขวานขอสัก1 นาทีดิเอาเกินเท่าไหร่ตอนนี้
ปอนด์กว่า
ปอนด์กว่านะวันนี้พิกัดเท่าไหร่
130ครับ
หายไปไหนมาเนี่ยดูได้นะข่าวว่าไปซุ่มชกอยู่แถวใต้3 ไฟต์เลยนี่ชนะรวดเลยนี่
ครับผม ครับ
ตอนนี้ร่างกายเป็นไงบ้างดีไหม
ประมาณ 90% ครับ
โอ้โหเราชกไอ้ไว้ที่ใต้ล่าสุดเดือนไหน
เดือนที่ผ่านมา
เดี๋ยวมารอบนี้เราซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมอยู่ที่ค่ายไลออนมวยไทยครับที่เกาะสมุยครับ
ที่เกาะสมุยกี่วันเป็นเสร็จเอ้า
ไฟต์นี้ก็ประมาณ3 อาทิตย์ครับ
ทำคิดได้นะร่างกายตัวนี้ความมั่นใจปึ๊ก
ครับผม ครับผม
เราสูงเท่าไหร่ครับ
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุ
63 64ครับ 24ครับ
ตัวนี้ต้องเจอใคร
เจอกับเด่นเกรียงไกรครับ
เอาละเราเขาเป็นเชฟนี่เราเป็นไง
เคยต่อยกันหนึ่งครั้งครับ
เคยต่อยได้เป็นไง
ชนะครับ
เขาสูงนะ
ครับผม
เราก็ไม่มีปัญหาร่างกายปึ๊กวันนี้อ่ะลูกหลานจากจังหวัดเชียร์กันหน่อยวันนี้
ครับผม กระบี่ครับ
อ้าวเชียร์เลอร์ฟักเลย
วันนี้ก็คว้าไก่จากกระบี่ทุกจังหวัดของภาคใต้เป็นกำลังใจด้วยวันนี้เต็มที่แน่นอนครับผม
เขากลับมาแล้วนะครับมีคนถามหาเยอะโอเคไปครับผมมาเลย